โอเคก็อารมณ์ดีทุกคนเลย เรามาเล่น Free Fire กัน วันนี้ ตามจริงก็มีไฟล์ที่อ่านมินิโวอยู่นะ แต่ว่าไฟล์มันเสียทุกคน เออ แล้วที่ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปก็ไม่ใช่เพราะอะไรนะขี้เกียจ เฮ้ย ส่วนในอาร์มมังงะเนี่ย ก็ขี้เกียจ ชายผู้มีความขี้เกียจเป็นเลิศ แต่ถ้าเสียงผมเบาเนี่ย ผมก็ไม่รู้เพราะหาอะไร พูดดังก็ไม่ได้นะ นั่น เพื่อนยังชาร์จโอ้โอ้ คิโมจิ เดซึกะ ซึ่งคลิปเวลาผมอัดเนี่ย น่าจะทำได้แค่คลิปสั้นๆด้วย พอดีไฟล์คลิปมันไม่พอนะ ไฟล์ไฟล์เก็บคลิปอะ ก็ฉันทำในมือถือนะ ไม่ได้ทำในคอมเว้ย ไม่มีคอม ไม่พูดพูดเหมือนผู้หญิงเลยกูนะ ทุเรศชิบหาย ยิงกาดไปก่อน พี่โจร ฉันกลัว เฮ้ย อ้ายเฮ้ย อุ้ยโทษทีครับหลุดหน่อยหลุดหน่อยหลุดหน่อย มืดหมดเลย นี่ <laughs> โอ้เอาเอา อ้า ปล่อยฉันไปเถอะ เฮ้ย ผมขอโทษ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 อืมขอฟาร์มหน่อยแล้วกัน บ๊ายบาย อ้าว นี่เหลือกูคนเดียวแล้วเนี่ย ชิต กูตายแน่ๆ เฮ้ย อ้า กูยังไม่ได้ใช้ไอ้บอลเลยเว้ยได้ ลูกนี้ใช้ให้หมดก่อนดีกว่า นี่ถ้าเดินแบบใหม่ทุกคน ไม่ต้องเกาขาก็เดินได้แล้ว อุ๊ยชิ ฉันนั้นได้ยินเสียงแปลกๆ อ๋อ เสียงปืนเพื่อน I am monkey กูไปตลบหลังดีว่า โอ้ ฮึบ นี่แน่ แกสู้ฉันไม่ได้หรอก กูเอาแต่กระสุนลูกซองดีกว่า เอ้ยหยิบไอ้บอลไม่ทัน <laughs> ช่างมันเถอะ เอออันนี้ผมไม่ได้เล่นจันแบบนี้ พอดีฝีมือมัน เอาง่ายๆคือกูเล่นกากเกินไป ไม่มีกระสุนด้วย โต โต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  I am Monkey King What the fuck you อ้าว ไอ้ที่เงียบนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะ ไม่รู้จะคุยอะไรดี เฮ้ย อ้าว แล้วแม่งกดผิด เออ โอ้ยโง่เอ้ยเอ้ยยังยัง <laughs> เออ ให้ไปช่วยเพื่อนเลยนะ <laughs> เฮ้ย เห็นแล้ว เห็นเป้าหมายแล้วอ่ะ ฉันเห็นเป้าหมายแต่ฉันก็ยิงไม่ได้ ดีนะศัตรูแม่งไม่มี เอาอะไรวะเนี่ย แย่นะ อืม แล้วกูมาทำอะไรตอนนี้วะเนี่ย เนี่ยทุกคนผมต้องล้างไฟล์แล้ว ไม่ดีแน่เลย ไม่นะทุกคนเราต้องไปเล่นเกม เอ้ยชิต ดูเหมือนว่าเราอาจจะแพ้แล้ว เฮ้ยยังว่ะ แต่กูก็ต้อง อ๋อ นี่ไง โถทุกคน กูเก่งอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง นี่ไงโดนไปแล้ว ไม่นะ ปืนของฉัน ไม่นะ อะไรกูจะเล่นจบเกมได้สักทีวะเนี่ย แม่งไอ้คลิป คลิปเจ็ดนาทีแล้ว ถ่ายนานก็ไม่ได้ พื้นที่แม่งน้อยชิบหายล้างขยะแล้ว เอ้ยจริงด้วยผมลืมล้างขยะไปเลยนี่ว่า